สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆอยู่บ้านสนุกไหมคะ คุณครูอุคิดว่าจะสนุกนะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูอุก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ เด็กๆตั้งใจทำที่ผ่านมาเด็กๆทำได้สวยงามมากค่ะ เยี่ยมจริงๆนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะคุณครูอุก็มีหนังสือนะคะ เล่มไหนเอ่ยเด็กๆดูนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเห็นแล้วก็หยิบขึ้นมาค่ะ ค่ะเด็กๆดูนะคะ เมื่อเด็กๆเห็นหนังสือเล่มนี้แล้ว เด็กๆก็หยิบขึ้นมานะคะ หยิบขึ้นมาแล้วก็อ่านตามคุณครูค่ะ Alpha Kids Alpha Kids นะคะ เด็กๆก็เปิดหนังสือขึ้นมานะคะ หน้าที่ 20 มี 2 กับ 0 ให้เด็กๆทำกิจกรรมอะไรคะ ลากเส้นตามตัวอักษรแล้วก็เขียนตามรอยประเด็กๆอ่านตามค่ะ N N นะคะ เด็กๆจะเห็นอยู่ 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ลากเส้นตรงลงมาตามลูกศร ขั้นตอนที่ 2 ลากเส้นเฉียงลงมา ขั้นตอนที่ 3 ลากเส้นตรงขึ้นไปนะคะ อันนี้คือ N พิมพ์ใหญ่ให้เด็กๆได้เขียนไป 2 บรรทัดนะคะ ตามรอยประ ต่อไปค่ะ ตัว N พิมพ์เล็ก เด็กๆอ่านตามค่ะ N N ลากจากเลข 1 ลงมานะคะ เป็นเส้นตรง อันนี้จะมีอยู่ 2 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 2 ก็ลากเป็นเส้นโค้งนะคะ ตามลูกศรลงมานะคะ N พิมพ์เล็ก ต่อไปค่ะ ให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ ฟังแล้วก็พูดตาม แล้วก็อ่านคำศัพท์ Net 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 nurse nurse นะคะ อ่านตามค่ะ net net แปลว่าตาข่ายนะคะ nurse nurse net นี่ก็คือแปลว่ารังนก nurse nurse อันนี้แปลว่าพยาบาลนะคะ ต่อไปค่ะ หน้าที่ 21 นะคะ มี 2 กับ 1 ให้เด็กทำกิจกรรมอะไรคะ ลากเส้นตามตัวอักษรและเขียนตามรอยประนะคะ เด็กๆอ่านตามค่ะ O O จะมีอยู่ 1 ขั้นตอนนะคะ ก็เขียนนะคะ โค้งลงมาตามลูกศรนะคะ อันนี้ O พิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อไป O พิมพ์เล็ก ก็มี 1 ขั้นตอนเหมือนกันนะคะ ลากเส้นตามลูกศรนะคะ ตั้งแต่ข้างบนลงข้างล่างมี 1 ขั้นตอนนะคะ เด็กๆอ่านค่ะ O O นะคะ ต่อไปค่ะ ฟังพูดตามแล้วก็อ่านคำศัพท์ ฟังก่อนนะคะ Ox ox octopus octopus Orange orange เด็กๆอ่านตามค่ะ Ox ox octopus octopus orange orange นะคะทีนี้แปลนะคะ Ox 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 แปลว่าอะไรคะวัว นะคะ ต่อไปค่ะ octopus octopus แปลว่าปลาหมึก ต่อไปค่ะ ออกไปต่อไปนะคะ orange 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 แปลว่าส้มนะคะ เป็นผลไม้ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่าย คลิปส่งคุณครูอุด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูอุ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ